ครอบครัวชาวเกาหลีอเมริกัน ยาคอบ โมนิก้า และลูกสองคน เดวิดและแอน ขับรถมุ่งสู่ชนบทในรัฐอาร์คันซอ บ้านหลังใหม่เป็นบ้านพ่วงที่ตั้งอยู่กลางทุ่ง ยาคอบมีความฝันจะทำฟาร์มเกาหลี และขายพืชผลให้คนเอเชียในอเมริกัน โมนิก้าผิดหวัง บ้านไม่มีน้ำประปา มีแต่บ่อน้ำขุดเอาเอง เธอไม่เชื่อมั่นในฝันของสามี กลัวว่าครอบครัวจะลำบาก ยาคอบกลับมุ่งมั่นจะสู้จนสำเร็จให้ได้ เดวิด ลูกชายคนเล็ก มีปัญหาโรคหัวใจ เด็กชายไม่เข้าใจความร้ายแรงของอาการตัวเอง แต่โมนิก้าเป็นห่วงมาก ไม่อยากให้ทำอะไรหักโหม หรือวิ่งเล่นมากเกินไป คุณยายซุนจา เป็นแม่ของโมนิก้า เดินทางมาจากเกาหลีเพื่อช่วยเลี้ยงหลาน เดวิดไม่ชอบคุณยาย เพราะเธอไม่เหมือนยายแบบที่เด็กฝรั่งคิดไว้ พูดจาหยาบนิดๆ ดูละครเกาหลี แถมเล่นไพ่ แต่จริงๆ แล้วเธอรักหลานมาก คุณยายพาเดวิดเดินลึกเข้าไปในป่า หาที่ปลูก MINARI พืชเกาหลีที่ขึ้นง่าย เติบโตในที่ชื้น เดวิดเริ่มเปิดใจให้คุณยาย ขณะที่ยาคอบจ้างคนงานชื่อพอล หนุ่มอเมริกันสายคริสเตียนสุดโต่งช่วยทำฟาร์ม พืชผลแรกเริ่มงอกงาม ยาคอบตื่นเต้น แต่เมื่อท่อน้ำที่ใช้รดน้ำพืชถูกตัด เพราะเจ้าของที่ไม่ให้ใช้บ่อน้ำ เขาต้องหาแหล่งใหม่ และเริ่มมีปากเสียงกับโมนิก้ามากขึ้น เดวิดเริ่มสนิทกับคุณยายมากขึ้น ทั้งคู่ทำกิจกรรมเล็กๆร่วมกัน แม้จะเคยแกล้งเธอด้วยการใส่ฉี่ในน้ำชา แต่เมื่อยายให้อภัย เขาก็รู้สึกผิดและรักเธอมากขึ้น อยู่มาวันหนึ่ง ยายซุนจาเป็นอัมพาตครึ่งซีกจากเส้นเลือดในสมองแตก ทำให้พูดไม่ได้ เดินไม่ได้ เดวิดเสียใจมาก ขณะที่โมนิก้าเริ่มคิดว่าครอบครัวนี้ล้มเหลว วันหนึ่ง หลังขายพืชผลล็อตแรกเสร็จ โมนิก้ากับยาคอบมีปากเสียงอีกครั้ง แต่ไม่นานพวกเขากลับมายิ้มให้กัน เพราะยังรักกันอยู่ ทว่าเมื่อกลับถึงบ้านพบว่าคุณยายพยายามช่วยเผาขยะ แต่ไฟลุกลามไหม้ยุ้งฉาง พืชผลทั้งหมดถูกไฟเผาหมด หลังไฟไหม้ ยาคอบหมดหวัง แต่มองเห็นคุณค่าของครอบครัวมากกว่าความฝัน เขากับโมนิก้าปรับความเข้าใจกัน และไปดูที่ปลูก MINARI ซึ่งตอนนี้เติบโตงดงามริมลำธาร สัญลักษณ์แห่งความหวัง ความรัก และชีวิตใหม่